ในกระบวนการที่เราเริ่มใช้ของเก่าที่สะสมไปในร่างกายแล้วนานๆจะล้นไปเรื่อยเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดสภาพเอ่อ พูดง่ายว่าไม่แบกอ่ะ
อืม
อ่ามันไม่แบกมันได้ได้ได้คลายบางสิ่งบางอย่างที่เก็บมายาวนานนี้ออกไปมี reset มีการกินเติมเข้ามาใหม่ก็เอาเอาของใหม่เข้ามาสะสมคือหมุนเวียนพอหมุนเวียนมันก็เกิดรอบที่สมดุลของมันขึ้นทีนี้ที่มันมากกว่านั้นคือถ้าการ fasting มันถึงในระดับที่ว่าขาดเยอะจริงๆแล้วไม่ใช่ขาดธรรมดา มันจะเริ่มมีการย่อยสลายหรือหาทรัพยากรในร่างกายที่ไม่มีประโยชน์แล้วแต่เอามาเปลี่ยนเป็นพลังงานเสีย
อืม
เอามาใช้เป็นอาหารให้เซลล์ในร่างกายเสียที่เรียกว่าระบบกลืนกินเซลล์ในร่างกาย ทำให้เกิดสภาพเซลล์ที่ไม่ควรจะอยู่หายไป
อืม
เซลล์ที่ดีได้รักษาชีวิตไว้ต่ออะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็มีผลต่อการเปลี่ยนดุลยภาพร่างกายใหม่
อืม
หลักๆครับยาดามีแค่นี้แหละร่างกายมนุษย์ประกอบไปด้วยเซลล์หลายๆเซลล์รวมกันเนาะอ่ะห้าสิบถึงหกสิบล้านล้านเซลล์รวมกันจนเป็นร่างกายเรา ถ้าสมมติว่าปอดยาดาไม่ดีอ่ะ
อืม
พอปอดยาดาไม่ดีปอดยาดาเนี่ยมันไม่ได้เป็นพลาสติกมันเป็นเซลล์รวมตัวกันมันไม่ดีเพราะมันเสื่อมยีนมันก็เสื่อมแต่ว่าพอที่ปอดเซลล์ปอดไม่ได้ตายไปทั้งหมดแต่ค่อยๆทยอยตายไปแล้วก็สร้างตัวใหม่ขึ้นมาแทนที่
อืม
ไอ้ตัวใหม่ที่ขึ้นมาแทนที่เนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีมันก็มาเสื่อมอีกปอดก็เลยรวมๆค่าเสื่อมไปเรื่อยๆและเละไปเรื่อยๆแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีการตายของปอดไปเรื่อยๆแต่เนื้อปอดใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาอยู่ในสภาพที่ดีอาหารที่ดี
อืม อืม
กระบวนการจัดการร่างกายที่ดีเซลล์ที่ตายไปทิ้งเซลล์เก่าไปเซลล์ใหม่สร้างขึ้นมาเป็นเซลล์ดีแล้วก็ทยอยเซลล์ตายไปเรื่อยเซลล์ดีเพิ่มเรื่อยจนปอดทั้งลูกเปลี่ยนเป็นปอดใหม่สรุปแล้วร่างกายมนุษย์เปลี่ยนอะไหล่เป็นชิ้นๆเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกไปเอาอวัยวะคนอื่นมาใส่ยังไงยีนก็ไม่ตรงร่างกายเราการเปลี่ยนอวัยวะหรือเปลี่ยนอะไหล่ในร่างกายเราที่ดีที่สุดคือการค่อยๆทยอย
อืม
reset เซลล์ไปเรื่อยๆแต่การจะ reset เซลล์ได้เสร็จสมบูรณ์เป็นอวัยวะใหม่ทั้งชิ้นเนี่ยมันจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี สมมุติว่าคนที่สูบบุหรี่แล้วสูบตลอดเนื้อปอดเขาจะพังไปเรื่อย ในขณะที่เนื้อปอดเขาตายเนื้อปอดใหม่เกิดขึ้นมาก็จะถูกตัวอ่อนของเนื้อปอดใหม่ก็จะถูกฟันบุหรี่ทำลายต่อเลย
อืม
ใช่ไหมทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาหยุดสูบบุหรี่ แล้วเซลล์ปอดเก่าที่ดำค่อยๆตายไปเซลล์ปอดใหม่ถูกเปลี่ยนขึ้นมาแทนที่ในขณะที่ไม่มีนิโคตินไม่มีบุหรี่เข้ามาทำลายแล้วจนกระทั่งอยู่ไปนานๆเนี่ยเซลล์ปอดที่ดำเนี่ยมันตายทั้งหมดเลย
อืม
แล้วมันถูกเปลี่ยนทั้งหมดเปลี่ยนเป็นเซลล์ใหม่ทั้งหมดเขาจะมีปอดใหม่
อืม
ในธรรมชาติของคนใช้เวลาประมาณ สองถึง สองจุดห้า ปี เปลี่ยนทุกส่วนทุกเซลล์ในร่างกายหมดเป็นคนใหม่เหมือนงูลอกคราบเลย แต่ว่าการเปลี่ยนแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมันใช้เวลาสองปี แล้วลองนึกดูว่าในสองปีนั้นเราทำให้ร่างกายเราอยู่ในสภาพโอเคทั้งสองปีไหม มันไม่ง่ายใช่ไหมครับ
อืม อืม
ทีนี้กระบวนการทำ fasting อาจารย์ก็มองว่าใครที่ทำ fasting เป็นปี เป็นสองปีสามปีเนี่ยอย่างต่อเนื่อง
อืม
มันก็มีการที่สามารถที่จะเป็นไปได้ว่าเซลล์ที่เกิดขึ้นมาใหม่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกฝึกใหม่
อืม
ทำให้ reset เซลล์ทั้งร่างกายเนี่ยอยู่ในสภาพใหม่ เขาก็เลยบอกว่าคุณเปลี่ยนอาหารที่ดี
อืม
หรือคุณเปลี่ยนวิธีใหม่ในชีวิตของคุณ ไม่เกินสองปีถึงสองปีครึ่ง เซลล์ในร่างกายคุณจะอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นตลอดนั้น
อืม
คุณก็จะเปลี่ยน reset มาเป็นเซลล์ใหม่
ค่ะ
นี่คือกลไกเนี่ย autophagy ถ้ามันเกิดขึ้นจากกระบวนการทำ fasting มันก็จะได้ผลอย่างเงี้ย คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันเป็นคนใหม่ นี่คือหลักการการเปลี่ยนอวัยวะในร่างกาย
อืม อืม
อวัยวะที่เสื่อม ตาก็เสื่อมได้
อืม
แต่ตาเซลล์มันก็ตาย แล้วมันก็สร้างใหม่ อะไรที่มันสร้างขึ้นมาใหม่ได้ ถ้ามันสร้างขึ้นมาสมบูรณ์แล้วของเก่าถูกถัดทิ้งไปเรื่อยๆ แล้วของใหม่สมบูรณ์ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนใหม่ทั้งลูก
อืม
อ่า นี่คือกลไก
มันมีคนที่ได้ผลจริงๆส่วนใหญ่นะคะพี่อาชัยคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับการย่อยแล้วก็การดูดซึม
ครับ ครับ อ่า
เช่นคนที่เป็นโรคแผลในกระเพาะจนเกิดเป็น acid reflux ก็คือเหมือนแบบแสบร้อนกลางอกกรดไหลย้อนขึ้นมา
อ่าอ่า กรดไหลย้อนครับ
ค่ะทีนี้มันเกิดมาจากการที่ว่าไม่ใช่เรากินอาหารไม่ตรงเวลานะคะแต่มันมันมีความซ้อนอยู่ในนั้นมันคือความเครียดก่อนที่แบบว่าเฮ้ยฉันไม่ได้กินตรงเวลาฉันต้องตายแน่ๆ
ฮะ อืม อ่า อืม
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากเหตุการกินไม่ตรงมันมาจากเหตุความเครียดเพราะกินไม่ตรง
ครับ อ่า
คือเราต้องยิงผู้ร้ายให้มันถูกตัวค่ะคือผู้ร้ายคือความเครียดแต่ปัจจัยการสร้างความเครียดเนี่ยมันเป็นปัจจัยจากการกินไม่ตรงทีนี้พอเขาละความเครียดตรงนี้ออกไปประมาณว่าเออฉันเข้าใจแล้วว่า
อ่าอ่า อ่า อืม
fasting หรือการกินอาหารไม่ตรงเวลาเนี้ยมันไม่ใช่เป็นการทำร้ายร่างกายเขากำหนดการกินวันละมื้อกินวันละสามมื้อขึ้นมาใหม่พอเขาละความเครียดตรงนี้ออกอะค่ะ
อ่า อืม ครับ
กลายเป็นเขาใช้วิธีการกินวันละมื้อเนี่ยในการรักษากระเพาะ
อ่า
โรคกระเพาะ
ครับ
ในการรักษาเกี่ยวกับโรคเอ่อภาวะการดูดซึมสารอาหารไม่ได้ celiac disease ก็คือกินอะไรแล้วถ่ายเหลวถ่ายเหลวอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ่า อ่า ครับ
เขาใช้วิธีนี้ในการรักษาเพราะยาดาเป็นหนึ่งในนั้น
อ่า
ที่ยาดารักษาตัวเองจากการกินแล้วถ่ายเหลวด้วยการที่กระโดดเข้ามากินวันละมื้อเลย
อ่า
แล้วหนูก็หายอย่างรวดเร็วแต่ไม่ได้หายสนิทมันจะเหมือนกับสูตรที่พี่ชัยพูดเมื่อกี้ว่าพอเซลล์เก่าตาย
ครับ จ้าเซลล์ใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เซลล์ใหม่มา
อ่า แต่สมมติว่าเฮ้ย
อืม
จากที่แย่มาเมื่อก่อน เมื่อก่อนแย่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย
ค่ะ
อยู่ที่ หกสิบ สี่สิบ แล้วนะ ดี หกสิบ แย่ สี่สิบ
อืม
แต่อัตรานี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็คือมันจะค่อยถัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละถ้าเราทำจนสมบูรณ์ได้อะ
อืม
มันก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์